สวัสดีครับพบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับคลิปนี้พามาดูงานรั้วนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมนะครับลูกค้าเลือกทำเป็นรั้วลวดหนามนะครับพร้อมกับติดตั้งประตูบานเลื่อนนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณ6เมตรนะครับความสูงของตัวรั้วนะครับอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะครับความสูงของประตูก็อยู่ประมาณ2เมตรนะครับอันนี้นะครับเป็นประตูบานเลื่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูงานนะครับคือเราจะมีที่จับแบบนี้นะครับ ให้หมดเลยนะครับทั้งข้างนอกข้างในนะครับตัวที่จับแบบนี้นะครับบวกกับตัวล็อกนะครับเราก็จะมีให้แบบนี้นะครับ2ตัวทั้งนอกทั้งในนะครับเวลาที่อยู่ข้างในอยากจะล็อกก็ล็อกข้างในได้อยู่ข้างนอกนะครับออกจากบ้านไปก็ล็อกตรงนี้ได้นะครับ มีที่จับยึดให้อย่างดีนะครับเสาประตูเนี่ยนะครับเราใช้เป็นเสา I15 นะครับมันจะค่อนข้างแข็งแรงนะครับส่วนตัวบานเลื่อนนะครับตัวเลื่อนตัวนี้นะครับเราใช้เป็นเหล็กเพลานะครับมันจะมีเหล็กเพลากับเหล็กฉากนะครับความแตกต่างของเหล็กเพลากับเหล็กฉากก็คือเหล็กเพลาเนี่ยเวลาเราเลื่อนเนี่ยมันจะเลื่อนคล่องกว่าเหล็กฉากนะครับเหล็กฉากจะฝืดกว่านะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมปล่อยให้ดู มันลื่นนะครับลื่นมากนะครับสามารถเปิดได้เลยนะครับ เปิดปิดง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเลื่อนสุดไปแล้วนะครับมันจะหลุดรางหรืออะไรนะครับเพราะเรามีตัวค้ำเอาไว้นะครับกันเลื่อนสุดนั่นเองนะครับแล้วก็มีตัวประคองล้มนะครับใส่ตัวประคองล้มไว้ให้นะครับยึดให้อย่างดีนะครับแล้วก็เทคานตรงนี้นะครับคานตรงนี้เราเทหนานะครับประมาณ 30-40 เซนได้เลยนะครับรถบรรทุกอะไรพวกนี้สามารถวิ่งเหยียบได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนภายใน นะครับเดี๋ยวผมพาดูด้านหน้านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พาดูไปแล้วนะครับกับการติดตั้งเสานะครับตอนนี้ เราดึงลวดหนามแล้วนะครับเราดึงลวดหนามแล้วนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับว่าลวดหนามเนี่ยนะครับมันมีความตึงนะครับตึงมากนะครับตึงนะครับตึง นะครับคือเราใช้วิธีการงัดแล้วก็ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมานะครับให้มันตึงนะครับแล้วก็มีการต่อกิ๊บ นะครับ ให้ละเอียดเรียบร้อยนะครับพับกิ๊บอย่างดีนะครับเสานะครับก็เป็นขนาด4นิ้วนะครับแบบนี้นะครับ4นิ้วก็คือความกว้างตรงนี้นะครับหน้าเนี่ยคือ4นิ้ว นะครับความสูงของเสานะครับจากพื้นขึ้นมานะครับอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเสาต้นนี้นะครับจะต้องสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตร50นะครับเพราะเราจะต้องฝังลงพื้น50เซนนะครับมีการเทปูนนะครับเทปูนแบบนี้นะครับเพื่อ ยึดให้มันแน่นนะครับเราใช้วิธีการเจาะนะครับเจาะแล้วก็เทปูนนะครับแล้วก็มีการใส่เสาค้ำ นะครับใส่เสาค้ำให้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันจะต้องมีการใส่เสาค้ำ นะครับซึ่งเสาค้ำนะครับก็มีการค้ำยันแบบนี้นะครับเหมือนคลิปที่แล้วที่ได้อธิบายไปนะครับมีการยึดน็อต นะครับมีการยึดน็อตแล้วก็เทปูนที่เสาค้ำด้วยนะครับบางพื้นที่เนี่ยเขาแค่เอาเสามาวางไว้ นะครับแล้วก็ไม่ได้เทปูนแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีการใช้น็อตยึดแบบนี้นะครับบางพื้นที่เขาใช้เป็นลวดนะครับเอามาพันมันจะไม่ได้มาตรฐานไม่แข็งแรงนะครับเนี่ยเวลาเราโยกเวลาอะไรเงี้ยนะครับค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เสาแข็งแรงนะครับคือเสาเนี่ยมันเป็นเสา อัดแรงนะครับเสาอัดแรงมีหลายแบบนะครับแต่ละที่เนี่ยอัดแรงด้วยแรงดึงที่ไม่เท่ากันนะครับถ้าแรงดึงน้อยเนี่ยโอกาสที่เสาจะเปราะจะหักเนี่ยเกิดขึ้นง่ายมากนะครับแต่อันเนี้ยได้มาตรฐานนะครับเสาของเราได้มาตรฐานนะครับความแข็งแรงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับเรามีบริการทำรั้วนะครับแล้วก็ขุดปรับพื้นที่ด้วยนะครับส่วนประตูนะครับเรามีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับเดี๋ยวผมขึ้นแบบประตูให้ดูนะครับจะเป็นลายอลูมิเนียมลายไม้นะครับหรือจะเป็นลวดลายต่างๆอย่างเงี้ยนะครับก็มีให้ดูหลายแบบนะครับเลือกทำได้หมดนะครับส่วนสีใครไม่ชอบสีดำอยากได้สีอะไรพวกนี้นะครับก็สั่งได้นะครับตอนที่เราทาสีนะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยมาตรฐานทั่วไปเขาก็จะใช้สีดำกันนะครับหรือในอนาคตลูกค้าอยากจะเปลี่ยนสีก็ลูกค้าก็มาทาทีหลังเองได้นะครับส่วน ตัวรั้วนะครับเราก็มีทั้งรั้วลวดหนามนะครับรั้วตะข่ายรั้วคาร์บอยนะครับมีบริการรับทำทั่วประเทศเลยนะครับพ่วงกับงานขุดของเราด้วยนะครับก็ท่านใดสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ